สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางว่าเราควรจะเลือกซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบช่วงไหนดี ช่วงแรกที่ผมแนะนำคือช่วงกบอายุได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน ช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะ เริ่มมีกบลงตลาดบ้างแล้ว ช่วงนี้กบจะตกกิโลกรัมละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ช่วงนี้เราก็จะได้กบประมาณหกถึง แปดตัวกิโลตามจริงกบช่วงนี้เราจะยัง คัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลำบาก เพราะว่ากบมันจะยังดูไม่ออกว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวไหนเป็นตัวเมีย เพราะมันจะคล้ายกันหมดเลย ถ้าโชคดีเราอาจจะได้กบถึงสองถึงสามคู่ ถ้ามันได้ประมาณแปดตัว ช่วงที่สองคือ ช่วงหน้าหนาว ช่วงกบจำศีล ช่วงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าในท้องตลาด พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะยังมีขายอยู่ไหม เพราะว่า กบมันก็จะเริ่มหมด หมดฤดูแล้ว ส่วนมากก็จะเหลือในฟาร์ม สำหรับฟาร์มไหนที่เขาเพาะพันธุ์ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบขายก็อาจจะยังพอมีบ้าง ไม่แน่ใจว่าเขาจะขายเป็นกิโลให้เราไหม เพราะว่า กบมันก็ไม่กินอาหารแล้ว อันนี้ก็ลองเข้าไปดูใน Google หรือว่า ฟาร์มที่เขาปักหมุดไว้เนาะ มันอาจจะมีพอให้เราได้เลือกซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ้าง แต่ราคามันก็ไม่น่า จะแพงเท่าฤดูผสมพันธุ์ ส่วนช่วงที่สามก็เป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์นี่แหละ ช่วงนี้กบจะตกคู่ละหกถึงแปดร้อยบาท เราสามารถไปเลือก ดูได้เลยว่า เราจะเอาตัวไหนตัวไหนแบบเนี้ย ซื้อมาแล้วก็เลือกวันเหมาะๆแล้วก็จับคู่ผสมพันธุ์ได้เลย ถ้าอยากถามว่ากบคู่ละหกร้อยถึงแปดร้อยบาท คุ้มไหม สำหรับผมว่ามันคุ้มนะ เพราะว่ากบคู่หนึ่ง สามารถวางไข่ตลอดฤดูได้มากกว่า สี่พัน ฟองแน่นอน ถ้าเราอนุบาล ลูกออสได้ ถ้ามันไม่ตาย การเลี้ยงกบ ระหว่าง หลักพันหลักหมื่นตัว เหมาะสำหรับผู้ที่จะทำเป็นอาชีพเสริมเท่านั้นนะครับทุกคน ไม่เหมาะที่จะทำเป็น รายได้หลักของครอบครัว ถ้าคิดจะทำ กบอย่างเดียวเลี้ยงครอบครัวได้เลยทั้งปีแบบนี้ก็ต้อง อย่างน้อยก็มี หกหมื่นตัวขึ้นไปสำหรับผม ผมจะแนะนำประมาณนี้ ก็ลองเลือกดูว่า เราจะเลือกซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ช่วงไหนดี ถ้าเราคิดจะซื้อลูกมันก็ ไม่คุ้มแล้วทุกคน ถ้าตัวละบาทก็ ห้าหมื่นตัวก็ห้าหมื่นบาท เขาก็จะแถมประมาณหลักพันตัว ถ้าเราเพาะพันธุ์เองเราก็ใช้กบไม่กี่คู่ ต่อให้เราเหมาช่วงแรกๆมาเลี้ยง มันก็ยังลงทุนไม่ ถึงหมื่น สมมุติเราซื้อกบมา สัก สามสิบกิโลแบบเนี้ย โลละร้อยสามสิบก็ ไม่กี่พันบาท แล้วมาขุนอีกก็ไม่น่าจะเกินหมื่นตลอดฤดูกาล ถ้าเราซื้อช่วง กบจำศีล ถ้าตกโลละสองร้อย สิบโลสองพันก็เอาเรื่องอยู่ ถ้ายิ่งไปซื้อช่วงกบ ฤดูผสมพันธุ์คู่ละ ถ้าเอาเยอะคู่ละห้าร้อย ก็เอาเรื่องอยู่ ถ้ายิ่งไปซื้อลูกมัน ก็ยิ่งไม่คุ้มใหญ่ ว่าตลอดฤดู มีตายมีพิการให้เห็นแน่นอน ถ้าคิดจะเลี้ยงกบ เป็นแสนตัว ทางเดียวคือซื้อกบช่วงแรก คือโลละร้อยยี่สิบบาท ถ้าเราเอาเยอะ ราคามันก็ไม่ถึงนี้แน่นอน ถ้าเอาสักสามสิบกิโลเราเข้าบ่อเลย จะตกกิโลละ แปดสิบบาท ถึงหนึ่งร้อยบาท ก็ จะประมาณนี้ บ่อเพาะพันธุ์ก็สำคัญทุกคน สิบบ่อไม่เพียงพอสำหรับกบห้าหมื่นตัวแน่ๆที่จะเพาะพันธุ์ ที่เห็นคือ ที่ผมพาวนดูคือกบ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แค่สองคู่ ฟักไม่สำเร็จสองบ่อ ตายไปเกือบสามบ่อ ก็หายไปแล้วประมาณ สี่พันตัว นี่เหลือประมาณสามพันตัว กะคร่าวๆก็เจ็ดแปดพันตัว สำหรับกบ แม่พันธุ์สองคู่ตลอดฤดูกาล บ่อที่เรา ใช้ เพาะพันธุ์ก็ไม่ควรเพาะ ซ้ำที่บ่อเดิม ถ้าเราไม่ได้พักบ่อหรือว่า ฆ่าเชื้อบ่อ โอกาส ไม่ประสบผลสำเร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเรา ใช้ผสมพันธุ์แล้ว ใช้อนุบาลลูกอ๊อดแล้ว เราไม่ควรเอามาผสมพันธุ์ซ้ำในบ่อเดียวกันในรอบปี หรือว่า เราเลี้ยงแบบนี้แล้วขุนมันได้สามเดือนแล้ว ถ้าเราไม่ได้พักบ่อหรือว่า ฆ่าเชื้อบ่อ กบมันก็จะติดเชื้อ ตายยกบ่อได้เหมือนกัน การความเสี่ยงคือ อย่างน้อยต้องพักบ่อสองเดือน ถึงจะฆ่าเชื้อแล้ว ก็แนะนำว่าให้พักบ่อสักสองเดือน กบจะไม่ติดเชื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไวกว่านี้ผมก็ ไม่มั่นใจ เพราะว่าปีกายนี้ผมพักสองอาทิตย์ มันก็ยังติดเชื้ออยู่ กบก็จะตายยกบ่อ ติดเชื้อเป็นโรคตาถั่วบ้างอะไรบ้าง ประมาณนี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ